ค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงดลพรศรีพิมพ์ค่ะ เราจะมารีวิว ของที่เราให้น้าตุ๊กค่ะ เวอร์ชั่นที่2เดี๋ยวเรามาดู กันว่ามีอะไรบ้าง
นั่นสิมีอะไรน่าสนใจ
อันแรกนะคะจะมี คืออะไรคะ
ไม่รู้สิคะ
ลืมอ่ะ
ลวดเสียบกระดาษ
ลวดเสียบกระดาษค่ะ
ใช่ อืม ลวดเสียบกระดาษ
เป็นแบบนี้นะคะ นั่งสบายเลยค่ะ
ค่ะยืนไปเลยค่ะ
<laughs> นะคะมี6อันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลิปหนีบกระดาษค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น ที่คั่นกระดาษ
อืมที่คั่นกระดาษ มันมีแค่สองสีเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ใช้ไปหมดแล้ว
สีอื่นไปไหนหมดอ่ะ
ใช้ค่ะ แครกเกอร์ แครกอันนี้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อ่านเลย
อ่านกับหัวอ่านไม่ออกหรอกน้องชีต้องอ่านให้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ น้าตุ๊กสุดสวยเอ้ยน้าตุ๊กสุดน่ารักค่ะ น้าตุ๊กสุดน่ารัก
อ้าวต้องอ่านโพยอีก
รัก รักนะ
อืม
นะ
หนึ่งสองเดี๋ยวกูส่งจ้า
น้าตุ๊กจากชีสค่ะ
อืม
แผ่นที่2นะคะจะเป็นโน้ตค่ะ นี่
โน้ตเชิญยิ้มเหรอคะ
อาจจะให้ของอะไรหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะให้ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ยเห็นหน้าคุณด้วยครับ
คือเบียดโอเค
ไอ้เบอร์ ฝากกดไลค์ด้วยนะ
อ่า
คนนี้ด้วยค่ะที่ต้องกดไลค์นะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปกดไลค์ให้เลยค่ะ
วันนี้บ๊ายบาย
โอเค บาย